โชคชะตาฟ้าลิขิตรัก พุทธบุษบา บทประพันธ์ของพรรณวดี Ponglada K.Ittimakin วันนี้นำเสนอเป็นตอนที่ สามสิบ ความลับไม่มีในโลก แกเป็นอะไรอ่ะ ฉันได้ยินเสียงแกอาเจียนโอกอากตั้งแต่เช้าแล้ว นายหญิงแพรวประโยง อยู่ในชุดสูทเสื้อแขนยาวกระโปรงยาวเหนือเข่าสีครีม จากห้องเสื้อฝรั่งราคาแพง นางเดินเข้ามาหาบุตรสาวในห้องนอน สีหน้าและแววตากังวล ดานิกานอนหลับตาหมดแรงอยู่บนเตียงนอน หล่อนตอบด้วยความรำคาญ คงอาหารเป็นพิษน่ะ กินยาแล้วเดี๋ยวก็หาย วันนี้ดาไม่ไปทำงานนะแม่ ก็ได้ แต่ถ้าไม่ดีขึ้นก็ไปหาพี่หมอนะ ดานิกาเบะปากก่อนจะพูดว่า อย่าให้ถึงมือพี่หมอเลยค่ะ คนไข้ของพี่หมอ อาการหนักเจียนตายทุกคนเลย แล้วก็ไม่รอดสักเยอะ แม่ก็รู้ดี ดาเพลียค่ะ ขอนอนต่อนะคะ งั้นก็นอนต่อเถอะนะ แม่จะไปทำงานก่อน นายหญิงลูบศีรษะบุตรสาวด้วยความรัก และห่มผ้าให้ด้วยความห่วงใย ใบหน้าของนาง แฝงความเคร่ง คิดไปต่างๆนานา นางเคยท้องมาก่อน รู้อาการของคนท้องดี นางออกไปจากห้องนอนบุตรสาวเงียบๆ ดานิกาลืมตาโพลง เรารู้สึกคลื่นไส้อยากจะอาเจียนอีก จึงลุกพรวดพราดวิ่งไปเข้าห้องน้ำ เสียงโอกอากดังออกมา จนนายหญิงได้ยิน นางเหลียวกลับไปมอง จะเดินกลับเข้าไปในห้อง แต่แล้วเปลี่ยนใจ นางพึมพำกับตัวเองด้วยสีหน้าเคร่งว่า คงต้องรีบจัดการทุกอย่าง ก่อนจะสายเกินไป เมื่อถึงโรงพยาบาล นายหญิงแพรวพยงเข้าไปพบหมอการวินจักรวาลในห้องทำงาน วันนี้เข้ามาทำงานแต่เช้า เพราะมีประชุมทีมแพทย์ เขากำลังดูเคสคนไข้จากหน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่พอดี เขาหันมามองผู้มาเยือนด้วยสายตานิ่งเฉย ไร้ความรู้สึก ซึ่งเป็นปกติของเขา หมออยู่พอดี ดิฉันมีเรื่องสำคัญจะคุยกับหมอ เรื่องคนไข้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ แต่เรื่องนี้สำคัญมาก ครับ เชิญครับ คุยที่นี่ก็ได้ครับ ไม่มีใคร เจ้าของห้องปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ เดินนำไปนั่งที่เก้าอี้รับแขกทันสมัย ก็ได้ นายหญิงเดินตามไปนั่งตรงข้าม และพูดสิ่งที่ตั้งใจไว้ทันที หมอ หมอคบหาดูใจกับลูกสาวของดิฉันน่ะมาก็นานแล้วนะ ดิฉันอยากให้หมอแต่งงานกับดานิกาโดยเร็วที่สุด หมอจะได้เป็นคนของที่นี่อย่างสมบูรณ์ ถูกต้องตามกฎหมายไง หมอจะได้อยู่ที่นี่ตลอดไป แต่ผมบอกคุณไปแล้วว่า ผมสัญญาว่าจะอยู่ที่นี่เพียงสามปี ผมต้องไปจากที่นี่ครับ ถ้าหมอแต่งงานมีครอบครัว ถึงเวลานั้นหมออาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะ หมอกรวินนิ่งไปก่อนจะพูดว่า เรื่องแต่งงานผมตกลงครับ จะให้ทำอะไรก็บอกมานะครับ นายหญิงประหลาดใจไม่น้อย จู่ๆก็ตกลงง่ายๆ คุณแสงศูนย์สามีของดิฉันที่เสียไปแล้วน่ะ นับถือหมอมาก เขาเชิญหมอมาทำงานที่นี่ หมอเป็นคนดี เก่ง ไม่ดื่มเหล้าไม่เจ้าชู้ ไม่เล่นการพนัน หมอทำแต่งานแล้วก็มีความรับผิดชอบสูง ดิฉันไว้ใจหมอ ดิฉันมั่นใจว่า หมอจะช่วยดูแลแล้วก็ทำให้ลูกสาวของดิฉันน่ะ มีความสุขสบายไปตลอดชีวิตได้ หมอกรวินจักรวาลนั่งนิ่ง พูดคำเดียวว่า ครับ เรื่องงานแต่งดิฉันจะจัดการให้ทุกอย่าง หมอเพียงแต่ทำตามที่ดิฉันบอกก็เท่านั้น หมอคงอยากทำงานต่อ ดิฉันไม่รบกวนเวลาหมอแล้วล่ะค่ะ ครับ หมอกรวินจักรวาลลุกขึ้น เดินไปส่งนายหญิงแพรพยงที่ประตูห้อง และเดินกลับมานั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ เปิดเครื่องและทำงานต่อไป ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาไม่รู้สึกตื่นเต้นดีใจที่จะได้แต่งงานกับผู้หญิงที่เขาเลือกแล้วและคิดว่าใช่ แม้จะรู้แก่ใจดีว่า เขาไม่เคยรู้สึกวูบวาบหวั่นไหวยามที่ได้ใกล้ชิดนาฬิกา ตลอดเป็นบุตรสาวของแสงสูรมหันนบ เป็นผู้หญิงคนเดียวในโลกนี้ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับกาลวินจักรวาล ไม่ใช่เด็กสาวที่ชื่อพุทธบุษบานิมิตราคนนั้น หญิงสาวคนที่ถูกนึกถึงกำลังถูกครูฝึกฝึกอย่างหนัก ทุกคนยืนตัวตรงอกผายไหล่ผึ่ง เรียงแถวหน้ากระดาน ท่ามกลางเปลวแดดแรงกล้าที่แผดเผาผิวขาว เธอหากกลัวไม่ เธอสู้ไม่ยอมถอย เพื่อความฝันของเธอ พระคริสต์ส่งสายตาให้กำลังใจมา ทั้งสองสบตากัน พุทธบุษบาส่งยิ้มให้ ทั้งสองยิ้มให้กำลังใจกันและกัน วันใหม่ยืนเข้าแถวอยู่เยื้องไป ลอบมองด้วยความอิจฉา หล่อนไม่ชอบเส้นสาย ทุกอย่างต้องโปร่งใสและบริสุทธิ์ยุติธรรม ตัวของหล่อนเองกว่าจะสอบผ่านได้ มาเป็นหนึ่งเข้าแคมป์ด้วยคะแนนภาคทฤษฎีเป็นที่หนึ่ง หล่อนต้องอดทนอดนอน ดูหนังสือเตรียมความพร้อมร่างกายให้เต็มที่ หล่อนทุ่มเทมากที่สุดทั้งใจและกาย เพื่อทำให้ความฝันของตัวเองเป็นจริง ได้เป็นนักบินอวกาศหญิง หล่อนคิดว่าทุกคนที่นี่ก็ต้องคิดเหมือนหล่อน ถ้ารู้ความจริงว่า พุทธบุษบาเป็นเด็กเส้นของท่านประธาน ทุกคนต้องรวมตัวกันแอนตี้แน่ๆ หล่อนหมายมาดในใจและเกิดความคิดบางอย่างวาบขึ้นมา ดวงตาหรี่ลงเล็กน้อยพร้อมปรากฏรอยยิ้มมั่นใจ พักครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวกลับมาเจอกันที่นี่ ช่วงบ่ายเราจะฝึกกันต่อ จบเสียงห้วนแต่หนักแน่นของครูฝึก ทุกคนผ่อนคลายถอนหายใจยาวออกมา ต่างแยกย้ายกันไปรับประทานอาหารกลางวันในแคนทีนที่จัดไว้ให้ ภายในห้องโถงใหญ่ โต๊ะและเก้าอี้จัดเรียงไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย ทุกคนเริ่มทำความรู้จักกันแล้ว และชวนกันนั่งด้วยกันตามอัธยาศัย แน่นอนว่า วันใหม่เริ่มปฏิบัติภารกิจทวงความยุติธรรมคืนกลับมาทันที หล่อนเข้าไปแนะนำตัวเอง ทุกคนรู้ว่าหล่อนสอบได้ที่หนึ่ง จึงต้อนรับอย่างดี หวังจะให้ช่วยติวให้ด้วย ภัคริศเห็นพุทธบุษบานั่งคนเดียว เขาจะเดินเข้ามาหาด้วยความเป็นห่วง ทำไมนั่งคนเดียว ไปนั่งด้วยกันไหม เออ ไม่เป็นไรค่ะ บุตรชินกับการทำอะไรคนเดียว ไม่ต้องห่วงนะคะ บุตรโอเคค่ะ เชิญคุณภัคริศตามสบายนะคะ แน่ใจนะว่าโอเค ค่ะ เสียงมือถือดังขึ้น ภัคริศล้วงจากกระเป๋ากางเกงวอร์มมาเปิดดู พอเห็นว่าเป็นใคร เขากดปิดและเก็บมือถือไว้ที่เดิม หญิงสาวสงสัยแต่เรื่องส่วนตัวเธอไม่ยุ่งไม่ถาม ผมจะนั่งทานเป็นเพื่อนกันแล้วกันนะ เขาหันไปยกมือเรียกบอดี้การ์ดที่รายล้อมหลายคน บอดี้การ์ดหน้าเข้มในสูทดำเดินเข้ามายืนมือกุมเป้าตรงหน้า จากเสือกลายมาเป็นแมว ต่อหน้าเจ้านาย ไปจัดอาหารมาสองที่ ครับนายท่าน บอดี้การ์ดหน้าเข้มรีบเดินออกไปทันที หญิงสาวเหลือบสายตามองไปทางกลุ่มคนอื่นๆ ทุกคนมองมาด้วยแววตาอยากรู้อยากเห็นมาก พุทธบุษบาเริ่มรู้สึกอึดอัดใจ ผมเข้าใจนะ แต่ผมเองก็อยากประกาศให้ทุกคนรู้ว่า คุณคือคนพิเศษของผม ต่อไปจะได้ไม่มีใครกล้าทำอะไรคุณ เข้าใจไหม เขามองหน้าเธอ เข้าใจค่ะ แต่คุณ คุณทำอย่างนี้ บุตรจะวางตัวลำบากนะคะ ไม่ต้องคิดมาก ผมไม่อยากให้คุณคบกับเพื่อนพวกเพื่อนผู้หญิงพวกนั้นให้มากเรื่องหรอก คุณไม่ต้องไปสนใจใครทั้งนั้น ตั้งใจฝึกให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรไม่สบายใจมาบอกผม ผมจัดการให้คุณได้ทุกเรื่อง ค่ะ หญิงสาวรับปาก แต่ยังไม่สบายใจอยู่ดี เธอไม่ชอบให้ใครมองว่าเป็นเด็กเส้นของท่านประธานหนุ่มโสด นักธุรกิจแสนล้าน ท่ามกลางสายตาของทุกคนที่มองมาอย่างอยากรู้อยากเห็น วันใหม่กระซิบบอกทุกคนว่า ยายนั่นน่ะต้องเป็นเด็กของท่านประธานแน่ๆเลย เมื่อเช้าอ่ะฉันก็เห็นท่านประธานยืนคุยกับมันในสวน เสียดายนะ ไม่ได้ยินว่าคุยอะไรกัน สีหน้าแววตาโอเวอร์เกิน อยากรู้ทำไมไม่ตามเข้าไปแอบฟังใกล้ๆล่ะ พวกเราจะได้เข้าจะได้รู้ว่าพวกเขาคุยอะไรกัน อาจจะไม่มีอะไรในกอไผ่เลยก็ได้นะจริงไหมพวกเรา ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วย บอดี้การ์ดเพียบอย่างนั้นเนี่ยฉันฝ่าเข้าไปไม่ได้นะสิ เนี่ยนะฉันผิดหวังมากเลย มีตัวจริงแล้วอะรับพวกเราเข้ามาทำไม ฮะรับเข้ามาทำไมก็ไม่รู้ มาเป็นไม้ประดับได้ยังไง คิดมากไปหรือเปล่า ถึงจะเป็นเด็กเส้นน่ะมันก็ต้องเก่งจริงนะ ถ้าคนนั้นน่ะเกิดสอบไม่ผ่านก็เป็นนักบินอวกาศไม่ได้ ใครอ่ะจะปล่อยเด็กเส้นทำอะไรไม่เป็นให้ขึ้นยานอวกาศไปนอกโลก จริงไหมพวกเรา ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วย วันใหม่เห็นว่าทุกคนไม่คล้อยตามหล่อน หล่อนจึงแสร้งเอออเสียงอ่อนไปก่อน ไม่อยากเสียพวกแต่ใจนั้นไม่ยอมแพ้ง่ายๆตามนิสัยที่ต้องเป็นหนึ่งเสมอ อืมก็จริงของเธอนะ ฉันคงคิดมากไปเอง ฉันขอโทษก็แล้วกัน นี่กินกันได้แล้วบ่ายจะต้องไปฝึกกันต่อไม่ใช่เหรอ ทุกคนก้มหน้าก้มตากินไม่สนใจใคร วันใหม่เหลือบตามองไปเห็นท่านประธานนั่งกินอาหารกับพุทธบุษบา หล่อนอิจฉาผู้หญิงคนนั้นมาก พึมพำในใจว่า หล่อนต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ คนที่จะได้ขึ้นยานอวกาศไปกับท่านประธาน ต้องเป็นหล่อนคนเดียวเท่านั้น คืนนั้นภัคริศนภากาศ กลับมาพักผ่อนที่บ้าน เขาไม่ได้พักรวมกับทุกคนในแคมป์ตามกฎ เขามีอภิสิทธิ์เพราะเขาเป็นท่านประธาน และเป็นเจ้าของอาณาจักรมูลค่าแสนล้านเขาจะทำอะไรก็ได้ เขาจอดรถสปอร์ตในลานจอดรถ กดรีโมทล็อกรถแล้ว หันไปสั่งบอดี้การ์ดที่ยืนเรียงแถวหน้าสลอน อยู่ข้างนอกแล้วก็อย่าให้ใครเข้ามารบกวนนะฉันต้องการพักผ่อน บอดี้การ์ดยืนเรียงแถวสามคนคำนับพร้อมกัน ไม่มีใครกล้าเงยหน้ารอจนเจ้านายเดินเข้าตึกไปแล้วจึงเงยหน้าขึ้นและถอนหายใจพร้อมกัน ภัคริศเดินผิวปากเข้าประตูไปข้างในตึกสูง ที่เขาใช้เป็นบ้าน เขากดลิฟต์ยืนรออยู่รู้สึกได้ว่ามีสิ่งชีวิตอยู่แถวนั้น จึงส่งเสียงเข้มถามไป มือล้วงในกระเป๋ากางเกงวอร์มสีขาว ใครอยู่ตรงนั้นน่ะออกมาเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นฉันยิง ร่างของหญิงสาวที่หลบอยู่ในเงามืดค่อยๆเดินออกมา ใบหน้าของหล่อนปิดด้วยหน้ากากอนามัยสีขาว บอกมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นยิงแน่ พระคริสเล็งปลายกระบอกปืนไปทางเป้า เขาหรี่ตาข้างซ้ายจนเส้นเลือดโปนขึ้นมาข้างขมับ อย่ายิงนะอย่ายิงดาเองค่ะดานิกามหันนบไงคะ ปลายกระบอกปืนลดลงภัคริศถามด้วยเสียงเรียบ มาที่นี่ทำไม ก็บอกแล้วว่า เราจบกันแล้วตั้งแต่คืนนั้น ดามีเรื่องสำคัญจะบอกคุณค่ะ เรื่องอะไร ดา พูดออกมาสิ ผมไม่มีเวลาให้คุณ ผมเหนื่อยมาทั้งวันแล้วอยากพักเต็มทีแล้ว ดา ดาท้องค่ะ ภัคริศนภากาศชะงักไปนิดหนึ่ง ก่อนจะเปล่งเสียงหัวเราะออกมา <laughs> คุณนั่นเหรอท้อง แล้วมาบอกผมทำไม คุณต้องไปบอกพ่อของเด็กในท้องของคุณสิ หรือว่า หมอกระวินนั่นไม่ยอมรับผิดชอบ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับฟังกันมาจนจบตอนค่ะ MamLada จะนำพุทธบุษบามาอ่านให้ฟังกันต่อนะคะในครั้งต่อไปค่ะวันนี้MamLadaต้องลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองให้ดีนะคะสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขสดชื่นรวยๆเฮงๆแล้วก็สุขสมหวังกันค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ